ผมณเดชน์คุกิมิยะ ขอรับคำท้าอย่าเพิ่งเสีย ขอรับคำท้าคุณสุภชัย ซี อี โอ บริษัททรูในการบริจาคเงิน หนึ่งล้านบาท ให้กับมูลนิธิการกุศลแห่งประเทศไทย ขอท้า สี่คน หนึ่ง คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ สอง คุณขจรเจียรวนนท์ ประธานสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด สาม คุณนุสลาต้อยคำ นักวอลเลย์บอลหญิงแห่งประเทศไทย สี่ ผู้จัดการ คุณเอสุภชัย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเยอะเยอะเยอะไปไหมเยอะไปปะ
มีอีกนะเอา
พี่ว่าเอาวะ
พอแล้ว มีงานด้วยนะแถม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 